นะคะก็จะชอบแต่งตัวค่ะนะคะแล้วก็ทรงผมเนี่ยไว้มาโดยตลอดเลยก็คือไว้ผมม้ากับทาปากแดงฉายาที่เด็กๆเรียกกันก็คือคุณครูวิภาวรรณนะคะไว้ผมม้าทาปากแดงปากไม่แดงไม่มีแรงสอนครูปากแดงมาแล้วครูปากแดงมาแล้ว สวัสดีค่ะคุณครูชื่อวิภาวรรณ เรืองวิรัตน์นะคะหรือเด็กๆมักจะเรียกกันว่าครูตั๊ก ตำแหน่งของคุณครูคือครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนแก่งคอยจังหวัดสระบุรีค่ะ คุณครูสอนวิชาภาษาไทยนะคะแล้วก็ ประจำอยู่ในกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยค่ะหน้าที่พิเศษอีกหน้าที่หนึ่งนะคะที่คุณครูได้รับมอบหมายจากทางโรงเรียนก็คือปฏิบัติหน้าที่รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานวิชาการค่ะ คุณครูเริ่มรับราชการครูนะคะเมื่อวันที่ 11 พฤษภาคม 2527 นะคะโดยในตอนนั้นเนี่ยทางจังหวัดสระบุรีเนี่ยไม่มีตำแหน่งนะคะคุณครูจึงไปสอบที่จังหวัดปราจีนบุรีนะคะสอบได้ลำดับที่ 2 และได้รับการบรรจุแต่งตั้งในตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับ 3 ที่โรงเรียนวังสมบูรณ์วิทยาคมอำเภอวังน้ำเย็นจังหวัดปราจีนบุรีในสมัยนั้นนะคะปัจจุบันนี้ก็คือจังหวัดสระแก้วค่ะปีพ.ศ. 2532 นะคะได้ย้ายกลับสระบุรีนะคะโรงเรียนที่ได้ย้ายมาก็คือโรงเรียนหินกองวิทยาคม นะคะอยู่ที่หินกองวิทยาคมประมาณ 6 ปี นะคะก็ได้ย้ายมาอยู่โรงเรียนแก่งคอยย้ายมารับราชการที่โรงเรียนแก่งคอยนะคะเมื่อวันที่ 1 พฤศจิกายน 2538 ค่ะนับจากวันที่ 1 พฤศจิกายน 2538 จนถึงวันนี้นะคะก็เป็นเวลา 27 ปีนะคะที่ได้ปฏิบัติหน้าที่เป็นครูผู้สอนอยู่ที่โรงเรียนแก่งคอย ในตอนที่รับราชการครั้งแรกเนี่ยนะคะอยู่ที่โรงเรียนวังสมบูรณ์วิทยาคมเนี่ยเป็นโรงเรียนเปิดใหม่นะคะเป็นโรงเรียนที่ยังไม่มีโรงเรียนต้องไปอาศัยที่โรงเรียนประถมนะคะสอน ในช่วงนั้นมีนักเรียนอยู่2ห้องค่ะแล้วก็ไม่ได้สอนวิชาภาษาไทยวิชาเดียวสอนหลายวิชามากเลยค่ะสอนสังคมศึกษาสอนภาษาอังกฤษสอนวิชาการงานนะคะอันนี้ก็คือเป็นประสบการณ์ใหม่ นะคะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยสอบเข้าในสายมัธยมเนี่ยจะได้สอนแต่วิชาเดียวแต่ด้วยความที่ว่าไปอยู่โรงเรียนเปิดใหม่มีคุณครูน้อยนะคะมีคุณครูน้อยคนเราก็จะต้องสอนในรายวิชาที่ยังไม่มี ในตรงนั้นความรู้สึกเลยก็คือ เข้าไปเหมือนเป็นพี่เพราะว่าเด็กที่เรียนในตอนนั้นเนี่ยอายุ 18 เราอายุ 22 ห่างกัน 4 ปีเพราะนั้นในความรู้สึกของครูที่เข้าไปสอนเนี่ยแล้วเป็นเด็กที่อยู่ในถิ่นทุรกันดารเนี่ยเขาก็จะมองว่า เราเป็นของแปลกสำหรับเขามั้งหน้าตาแปลกๆไปนะคะแต่เราก็ปรับตัวค่ะบางวันเด็กไม่มาโรงเรียนก็ต้องขี่มอเตอร์ไซค์เข้าไปในไร่มันสำปะหลังในไร่ข้าวโพดเพื่อไปตามเด็กมาเรียนเพราะว่าเด็กส่วนใหญ่เนี่ยก็มีอาชีพในการทำไร่ทำนานะคะก็ จากจุดเริ่มต้นของการเป็นครูที่ต้องลงไปคลุกคลีอยู่กับชาวบ้านนะคะไปคลุกคลีอยู่กับอาชีพเด็กๆเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกว่าอาชีพครูเนี่ยไม่ได้มีหน้าที่แค่เพียงสอนหนังสืออย่างเดียว นะคะแต่เราต้องปรับตัวให้เข้ากับชาวบ้านต้องให้ความรู้กับชาวบ้านด้วยอาจจะมีคนสงสัยว่าอ้าวทำไมมาอยู่แก่งคอยล่ะก็อยากจะบอกว่าพื้นเพเนี่ยภูมิลำเนาเนี่ยบ้านเกิดเมืองนอนเลยก็คือเป็นคนแก่งคอยโดยกำเนิดเลยนะคะเป็นคนที่นี่ถึงแม้จะไม่ได้เรียนที่โรงเรียนแก่งคอยนะคะแต่ก็อยากมาพัฒนาบ้านเกิดเมืองนอนเพราะว่าตอนที่เรียนครูเนี่ย ตอนที่เรียนคุณครูอยู่ที่วิทยาลัยครูสวนสุนันทาเนี่ยอาจารย์ท่านมักจะสอนว่าจบแล้วไม่จำเป็นต้องอยู่กรุงเทพถ้าใครอยู่ต่างจังหวัดให้กลับมาบ้านเกิดมาพัฒนาบ้านเกิดเมืองนอนของตัวเองนะคะก็เลยได้กลับมาอยู่บ้านนะคะได้กลับมาอยู่กับครอบครัวอยู่กับคุณพ่อคุณแม่ นะคะอันนี้ถือว่าเป็นความสุขที่สุดแล้ว สำหรับการเป็นครูค่ะ สำหรับความประทับใจที่โรงเรียนแก่งคอยเนี่ยโอ้โหมีหลายความประทับใจเลยนะคะแรกๆที่มาอยู่เนี่ยพอฝนตกเนี่ยน้ำท่วมค่ะ แล้วก็จะไปกระโดดน้ำเล่นกับเด็กค่ะเด็กกระโดดน้ำกันตุ้มครูวิภาวรรณก็กระโดดน้ำกับเด็กเลยค่ะน้ำกระจายเลยสนุกสนานมากเลยจนกระทั่งท่านผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายปกครองในสมัยนั้นนะคะคือท่านผู้ช่วยกิ่งการนะคะท่านต้องออกมาดูเลยว่านี่เยตั๊กแทนที่เธอจะห้ามเด็กนะไม่ให้โดดน้ำเธอกลับไปโดดน้ำกับเด็ก ทุกวันนี้พอฝนตกน้ำท่วมเนี่ยครูถ้าใครสังเกตจะเห็นครูวิภาวรรณกางร่มนะคะแล้วก็เดินไปลุยน้ำคือมันเป็นการย้อนความรู้สึกว่าเอ้ยมันสนุกนะน้ำท่วมเนี่ยนะคะแต่พอมาตอนหลังความเจริญอะไรมันมากขึ้นมีสายไฟสายอะไรปุ๊บจากการเดินกางร่มลุยน้ำก็กลายเป็นว่าต้องกางร่มไปไล่เด็กๆไม่ให้ลงมาลุยน้ำเพราะว่าเดี๋ยวอาจจะเกิดอันตรายเกิดกระแสไฟฟ้ารั่วได้ อีกความประทับใจหนึ่งก็คือ ตอนที่มาอยู่ที่นี่ใหม่ๆนะคะได้รับมอบหมายให้เป็นคุณครูประจำชั้นห้องเด็กช่างอุตสาหกรรม นะคะซึ่งเด็กจะเป็นเด็กตัวใหญ่ๆแล้วก็บางทีก็แอบไปกินเหล้ามั่งล่ะแอบไปซ่องสุมทำอะไรมั่งล่ะครูวิภาวรรณก็ต้องไปตามเด็กมานะคะบางทีเนี่ย เราต้องแสดงบท เป็นนางร้ายนะคะเพื่อให้เด็กกลัวจนกระทั่งเด็กบอกว่าครูไม่ต้องดุหรอกครูดุยังไงครูก็ไม่ดุนะคะครูต่อให้ครูดุยังไงครูก็ไม่ดุเพราะนั้นครูอย่าดุเลยคุณครูเป็นตัวของคุณครูดีกว่านะคะก็อันนี้ก็เป็นอีกความประทับใจหนึ่งแล้วก็ เด็กกลุ่มนี้แหละค่ะเป็นเด็กที่พอเขาไปทำงานนะคะมีอยู่วันหนึ่งคุณครูวิภาวรรณกลับบ้านมีถุงส้มแขวนอยู่ที่หน้าบ้านในนั้นมีจดหมายน้อยเขียนไว้ว่าขอบคุณคุณครูที่ทำให้ ผมมีวันนี้ถ้าไม่มีคุณครูในวันนั้นผมอาจจะไม่มีอาชีพในวันนี้นะเงินเดือนเดือนแรกของเขาก็ซื้อส้มมาฝากครูวิภาวรรณค่ะแขวนไว้ที่ประตูรั้วอันนี้ก็เป็นความประทับใจนะคะ ตลอดระยะเวลา 38 ปี 4 เดือนนะคะที่รับราชการครูมา และสิ่งที่อยากจะฝากลูกๆเอาไว้นะคะ ในสังคมปัจจุบันเนี่ยสิ่งแวดล้อมที่อยู่รอบกายเราเนี่ย บางอย่างเนี่ยมันมีภัยที่แอบแฝงอยู่ เพราะนั้นก็อยากจะฝากลูกๆว่า นะลูกต้องมีความเข้มแข็งทั้งกายและใจ ในการที่จะต่อสู้ในการที่จะเอาชนะอุปสรรคต่างๆที่รายล้อมรอบตัวเราอยู่ หน้าที่ที่สำคัญที่สุดของเราในเวลานี้นะคะก็คือการศึกษาเล่าเรียนเพื่อที่จะได้นำเอาความรู้ที่เราได้รับเนี่ยไปประกอบอาชีพเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศชาติบ้านเมืองเพราะนั้นสิ่งที่คุณครูอยากจะเห็นแล้วก็อยากจะฝากเอาไว้ให้กับพวกเราทุกคนก็คือ อยากให้นักเรียนทุกคนเป็นคนดีมีปัญญาแล้วก็นำพาประเทศชาติของเราให้เจริญทัดเทียมกับอารยประเทศต่อไป นะคะอันนี้คือสิ่งที่คุณครูอยากจะฝากไว้